เดี๋ยววันนี้จะมา react คลิปของเพื่อน
ซึ่งเป็นเพื่อนในค่ายของเรา เป็นเพื่อนที่เพิ่งเข้าโรงเรียน
ชื่อวงว่าน้อง
ไอลี่ ที่มาจากคำว่า I love you เออ ก็เลยเป็นไอลี่
เดี๋ยวมาบอกให้นะว่ามี สาม คนนี่ชื่อนีนนะครับ คนที่ สอง ชื่อพลอยแล้วก็คนที่ สาม ชื่อ Luktaan นะครับผม
และชื่อเพลงเดบิวต์นะชื่อเพลงว่างอแงแล้วหนึ่ง
ไม่ทำแล้ว
แล้วถ้าแล้ว
ไม่ทำแล้ว
อะไรนะ
โอเค
ช่วงที่ผ่านมาเห็นในโซเชียลค่อนข้างเยอะมากแต่เราพยายามจะไม่ดูเพราะว่าเราอยากจะมาดูครั้งแรกแบบเต็มๆที่นี่นะคะ
เจอ feed ปุ๊บก็ ไม่ได้ต้องมาดูวันนี้พร้อมกัน
เราก็จะมาดูด้วยกันครั้งแรกนะคะเพลงของเราหนึ่ง
ได้เลยไหมคะ
ไม่ตื่นเต้นอ่ะ เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยโทนภาพน่ารักมากอ่ะ มันมีความแบบ
ฟุ้ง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 
น่ารักเอาหน้าไม่พิง
อุ้ยงอแง
เออดี
มากโรงเรียนไหนคะแต่งตัวแบบนี้
เก๋น่ารักมาก
เด็ดมากอ่ะ กินอะไรอยากกินด้วย
นะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเหมือนฉันเขาชอบมาที่ห้อง
เดี๋ยวนี้เรียนอยู่อะไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นในกระดานอะไรนะเลขยากมากอ่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักเอออ๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
คนเหมือน Powerpuff Girl ดีเนาะ
เออ
เจนซีมากโคตรเจนซีเลยอ่ะ ไม่เคยรู้สึกเจ็บอ่ะ
ไม่เคยรู้สึกแก่เหรอ
อ๋ออ๋อใส่มากเลยอ่ะ เขาเขาติดหูนะคะ
จริง
ไป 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 เก่งมากเพื่อน เก่งมากเพื่อน
เป็นดาวเด่นไงเออ
นี่แหละ
น้องไปไหนน้องวิ่งไปหาใครคะน้องวิ่งไปหาใคร เฮ้ย คือเขาไม่สนใจแล้วไง
โอ้ย
อุ้ยโอ้
เอ แรปด้วย
You can rap.
เสียงเท่แต่น่ารักอ่ะ
อืมอืม
อุ้ย อุ้ยน่ารัก
น่ารักน้องดูสนอ่ะ
เออพลอยลี่น่ารัก
character ดูสน
โอ้ย
สวยเนี่ย สวยอ่ะมีสระว่ายน้ำด้วยดีจังเลยค่ะน้อง สวยว่ะพี่คนสวย
เป็น mood ดีขนาดนี้
พี่เกาหลี
อุ้ยน้องมีหอกันด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ
เออดีนะ
เออ
อุ้ยน่ารัก
ใครนะใครเออ สีนี้ มากเลยอ่ะแบล
อันนี้เรียวเกิน
โอ้ยน่ารัก
โอ้ สวยว่ะ รักเหมือนกันค่ะ
ไม่ใครอ่ะเด็กมัน โคตร Gen Z อ่ะคือ Gen อะไร Gen Alpha หรอ
อ่าด้วยความที่เมื่อกี้ดูดู เอ็ม วี ไปด้วยเนาะแต่เพลงก็ยังแบบเอ้ยเข้ามาทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยสนุกไปกับ เอ็ม วี อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเพลงก็น่าจะเป็นเพลงที่เป็นเพลงฟังอีกเพลงหนึ่งเลยครับไม่ไม่คิดว่าเพลงนี้จะมีแรปด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเห็นนีนกับพลอยแรปก็รู้สึกประทับใจครับผมเซอร์ไพรส์ครับ
นี่นะคะทุกคนขึ้นภาพคนที่ทำเพลง
จริงปะเนี่ย
ก็คือ contrast มาก
เข้าทางเลย ตรงสายเลยนี่พี่
ทำนองโดยพี่หมูบิ๊กแอส
ตรงสายเลยตรงสาย
บิ๊กแอสกับบอดี้สแลมผมอยากเห็นเวลาฟังเขาทำอ่ะ
ไม่อย่าลืมจริงวะเนี่ยเพลงมันมีเอ่อฟ้าฟ้าฝนฟ้าร้องมีอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ ก็จะเป็นแบบ signature เขาอยู่
ผู้ปกครองว่าไง โอ้
ILY ตัวหลานแห่ง XOXO Entertainment เออ แล้วเด็กๆดูแบบสดใสแบบไม่ฝืนใช่ที่เราดูชับ
ระหว่างดูฮันน่าพูดประโยคนึงว่าไม่เคยรู้สึกแก่จนมาดู เอ็ม วี
เป็นยังไง มันไม่ใช่ความรู้สึกที่แบบว่าฉันเดบิวต์มานาน แต่มันคือความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราดูเด็กอะ get ปะ
เออ
เออเราดูเด็กอะ
คือเรากำลังดูเด็กอยู่
เราเรารู้สึกว่ามันมีคนเด็กกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราเดบิวต์เราเดบิวต์
เดบิวต์เดบิวต์เราเดบิวต์อู้หล่ะล่าแล้วมันคือตัวแรงมาก
ตัวแรง
ตัวแรง
เดบิวต์
อันนี้โซลาดไงน้องอายุเด็กสุดคือสิบสี่
สิบสี่
สิบสองปี
มึงเนาะเอาดีๆครึ่งชีวิตของพี่มา
สิบสองปี
สิบสี่สิบห้าสิบแปด
น้องคนเล็กสิบสี่สองคนอายุเท่าผม
คูณสองเหรอ
คูณสอง
รวมกันนะบวกกันได้
รวมกัน
ในฐานะคนที่เพิ่งผ่านมอต้นมาหนึ่งปีนะคะ แล้วก็อายุเท่ากับพลอยไอลี่นะคะ ถึงจะรู้จักกับ สาม คนนี้มานานขนาดไหนก็รู้สึกว่าดูแล้วโดนตก รู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ดูแล้วหยุดยิ้มไม่ได้ ทุกๆห้าวิจะต้องแบบอุ้ย
มันต้องมีเสียง
มันอยากรู้สึกว่าอยากติ่งวงนี้ ถ้าแบบเราไม่รู้จัก เราไม่รู้จักทั้งสามคนเราจะอยากติ่งวงนี้มากๆ แล้วก็อยากจะ stream เพลงนี้เยอะๆ รู้สึกว่าเพลงมันน่ารัก เอ็ม วี ก็น่ารัก รู้สึกว่าเบื่อๆอย่างเงี้ยกดเข้าไปดูได้ หรือว่าแบบถ้าอยากฟังเฉยๆก็ฟังได้ฟังก็รู้สึกน่ารักแล้ว
เพราะว่าสามคนนี้มีเสน่ห์มากแล้วก็แบบแตกต่างกันแต่ว่าดูเข้ากันแบบลงตัวนะ ผมรู้สึกว่าเขาแบบไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็รู้สึกว่าน้องๆ แต่ละคนที่เดบิวต์มาคือมี character เป็นของตัวเองมาก
ๆยังไงมา
ก็คือมีนสำหรับก้ายก็คือมีความแบบเท่มีความ cool มีเป็นแรปอะไรอย่างเงี้ยมีความซุกซนแล้วก็พลอยพลอยน่ารักมากเป็นลูกเป็นแบบ baby
น้องชอบกินน้องบอกน้องชอบกินนะ
น้องชอบกินน้องน้องเป็นคนมีแก้มไงแล้วก็เวลายิ้มแบบสดใสมากๆเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็อีกคนนึงคือ Luktaan รู้สึกว่า Luktaan แบบ visual มีความนิ่งแล้วก็มีความแบบสวยๆอะไร
เขาจะมีความ artist น้อง Luktaan เนี่ยเขาจะมีความค่อนข้างที่จะเขาเป็นคนนิ่งๆเลยใช่เขาจะมีความ artist
ก็คือคนที่จะอยู่ค่ายนี้ต้องห้ามพูดชัดนะคะ
ถูก
ร้องเพลง
อันนี้อันนี้มีตำนานอะไรบ้างถั่ว
ทัวร์มีทัวร์มีร้อยเปอร์เซ็นต์
คือ
แทบทุกเพลง เพราะฉะนั้น
ทั้งหมดมาจากแฮนนานะ
ใช่ แล้วมันมาโดยที่ไม่ได้คิดด้วย แต่ว่าเออมี
มันที่มีอยู่แล้วในไม่ใช่ใน
ใช่
ทุกคนชอบซีนไหนกันบ้างเลย
เออพี่ชอบซีนที่อยู่ในใน roommate ในห้องนอน
ห้องนอน
ใช่ดูทุกแบบแสงสวยดีแล้วก็รู้สึกแบบทุกคนแบบเป็นตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต่อแล้วต่อชอบชอบซีนที่เขายืนอยู่บนโทรศัพท์ครับ
และเต้นและเต้นเลยนี่นี่นี่
เฟี้ยวเฟี้ยวชอบ
เฮ้ยผมต่อเลยผมเดี๋ยวโดนแย่งผมชอบตอนตอนท้ายที่น้องๆมารวมตัวกันแล้วก็อยู่ในแบบกล้องกล้องถ่ายเออ
photo booth photo booth
photo booth อ่ะแบบเรารู้สึกแบบเหมือนดูแบบวัยรุ่นอ่ะแบบไม่ใช่
ที่พูดเยอะโคตรแก่
มันดี
energy ดูแบบคือน้องๆเขามีความน่ารักแบบ innocent อ่ะ
ใช่
มันมันคือสิ่งนั้นอ่ะที่แบบส่งมาถึงคนดูอะไรอย่างเงี้ย
เออผมชอบซีนที่อยู่ในห้องเรียนครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเออมันมันวัยเรียนดี
อ่าเฮ้ยแสงสวยมากเลยนะห้องเรียน
ชอบซีนที่จุ่มเท้าด้วยดู
จุ่มเท้าในสระว่ายน้ำเออไม่แต่ห้องแต่ห้องเรียนก็เท่นะ
ห้องเรียนเท่
เห็นว่าที่มันมีเต้นเต้นแล้วมีแบบเพื่อนล้อมล้อมอยู่เออ
เพื่อนเปิดแฟลชด้วย
ใช่
ผมชอบเสื้อผ้า
อ่า
ผมชอบ costume รู้สึกว่า มันน่ารักมันสดใสมันแบบสีสันหลากหลายดีแล้วผมเป็นคนชอบสีสันอยู่แล้ว
เอ่อจริงๆผมชอบซีนเดี่ยวพี่จูครับที่อยู่ในห้องก็ชอบที่เอาผ้าที่เป็นผีมาคลุมแล้วก็เล่นกันรู้สึกว่าตอนเด็กผมไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนั้นมันดูมีความสุขดี
ตอนสมัยพี่ high school พี่ทำตลอดเลยนะคุณขอโทษ
จริงเหรอ high school นะนะ
high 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 school
เออเพราะเพราะว่าตรงที่เชียงใหม่ school ผมมันไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยทำไง school พี่มีอะไรให้ทำ
นะของพี่ปีนต้นคูณอย่างเดียวแถวบ้านแถวโคราช
ชอบชอบไงชอบไง
ชอบซีนที่น้องที่พิงกระดานแล้วทำท่านี้
อ๋อท่า
เหมือนแก้โจทย์ไม่ได้แล้วเครียด
เออเออผมว่าแบบเออเป็นท่าที่แบบมัน Gen Z จริงๆอ่ะ
เออใช่ป่ะ
มันคือ represent ความงอแงแบบ Gen Z
เออมันงอแงแบบ Gen Z แบบนิ่งๆอีกคนนึงก็นั่งแบบนิ่งๆอย่างเงี้ย
ไม่ Gen Z หรอก
เอางอแงแบบ Gen Y เป็นไงฮะเอาไง Gen Y เอออย่างนี้เลย
ไม่คือเอาจริงน้องทำอะไรก็ดู Gen Z ไปหมดอ่ะ
น้องที่ส่งไปไงกลับไปพี่อุ้มไปทำแบบน้องบ้างดีกว่า
อย่าเลยมันไม่เข้าหรอก
ชอบซีนไหน
มันมีความแบบที่อาพูดหอจีนอะ
เออใช่หอเด็กจีน
ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ซีนหอนะแต่ซีนสระว่ายน้ำฉันก็ยังมี feel แบบซีรีส์จีน
ใช่ หนูว่าด้วยความที่ mood and tone มันเป็นความแบบฟุ้งๆ แล้วก็แบบมันดูเรียบๆ ง่ายๆ แล้วมุมกล้องมันก็ไม่ได้หวือหวามากอะแต่ว่าบวกกับตัวน้องเองรวมไปถึงแบบ character รวมเพลงอะไรเงี้ยมันแบบออกมาแล้วมันครบมากอะแบบชอบน่ารักมาก
น้องหมวยด้วย
เออ
หมวยยิ่งจีนเข้าไปใหญ่เลย นี่ชอบซีนน้อง Luktaan ที่เอาหัวชนกระดานหัวชนกระดานกับนอนตรงพื้นอ่ะรู้สึกว่าเออมันโกะดีแล้วก็แบบน้องก็นิ่งๆอะไร
ซีนนั้นดูเป็นนางเอกซีรีส์
เออ
แบบต้องเป็นนางเอกซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
จริง
หนูชอบซีนที่อยู่ในหอละกันหนูรู้สึกว่าน้องๆสามารถที่จะเล่นเป็น ily ได้แบบลงถั่วเพราะว่าคือได้เห็นแล้วคุณน้องๆเขามีความแบบสนิทสนมชิดเชื้อมีความกลมกล่อมมีความนัวแต่มันเป็นไม่ใช่นัวแบบนัวแซ่บแต่เป็นความนัวแบบน่ารัก
สำหรับก้าเหรอก้าชอบซีนของแต่ละคนที่อยู่ในห้องเรียนค่ะรู้สึกว่าพอพอดูตั้งแต่แรกอะเริ่มแรกก็คือเห็นเลยก้าเห็นเลยว่าแต่ละคนมี character เป็นยังไง
ถ้าสมมติว่าเป็นพลอยงอแงแล้วนะ นึกออกว่าคุยกันแล้วเป็นหญิงก็จะแบบ จะงอแงแล้วนะ จะงอแงแล้วนะ
เออ งอแงแบบมีวุฒิภาวะแบบ งอแงแล้วนะคะ
ผมจะชอบซีนที่เป็น โทรศัพท์วางอยู่บนโต๊ะเนาะแล้วก็มีคีย์บอร์ดมีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นการเปิดเพลงของ ily แล้วก็เป็นน้องๆเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนเพื่อนเต้นออกมาจากโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับผมว่าซีนนั้นเจ๋งแล้วก็ อีกนิดนึงเล็กๆน้อยๆผมชอบ transition ช็อตหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆเปลี่ยนเป็นหน้าของตอนแรกน่าจะเป็น Luktaan แล้วก็อยู่ดีๆมีพลอยแบบฟึบขึ้นมาอะไรเงี้ยผมว่าตรงนี้เจ๋งผมจะชอบ transition เท่ๆ
เราชอบซีนที่ใส่ผ้าคลุมหัว <laughs> ตลกอ่ะชอบมากเลยแล้วก็เราชอบซีนที่ Luktaan เอาหัวไปแปะกระดาน เราว่านั้นตลกมากก็เป็นเราไม่คิดว่าจะมาแนวนี้แต่ว่าแต่ว่าดีค่ะชอบมาก
ชอบซีนดาวที่แบบว่ามันเป็นมุมมุม bird eye ใช่ไหมพี่แล้วแบบดาวมันอยู่ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้น้องเขาแบบดูแบบดู shine ดูแบบสว่างมันดูน่ารักดีอะพี่ผมชอบ
นี่ชอบตอนอยู่ในหอที่พี่มันบอกที่เขาแบบเล่นกันอยู่ในหอมันน่ารักมากแบบเป็น feel แบบเขารักกันจริงๆอ่ะ
หนูชอบซีนที่น้องเต้นด้วยกันตอนอยู่ในห้องแล้วก็มีแบบนักเรียนคนอื่นถ่ายแล้วก็เต้นกันรู้สึกแบบอุ้ยดูเป็นดาวเด็กดูเป็นดูเป็นแบบดูเป็นใครสักคนที่แบบสำคัญอะ
มีซีนไหนที่อยากเข้าไปถ่ายเอง
ผมมีผมมี
ผมมี
ผมก่อนเลยไหมคือซีนที่เป็นอ่า photo cam เขาเรียก photo cam ป่ะเป็นเหมือน video call
คล้ายๆ Skype
คล้ายๆ Skype อ่ะ
โอ้โห Skype ปิดไปแล้วด้วยซ้ำ
เขาเรียก photo booth เหรอผมชอบซีนนั้นอยากให้ ATLAS เข้าไปอยู่ในนั้นเจ็ดคนใช่
ไม่น่าพอไม่น่าพอน่าจะต้องขยายจอ
คือจริงๆอะอยากเล่นนะมีตัวเนี้ยแต่มันไม่มีบทครูเมื่อกี้มีบทเด็กๆหมดเลย
มันมีบทภารโรงเหลือนะ
เอออะไร
ตะกี้พี่ไนท์บอกมีซีนไหนพี่ไนท์
ซีนมันเป็นซีน close up ก่อนจบแล้วที่เป็นลูกตาลท่อนลูกท่อนลูกตาลร้องอ่ะ
เออ
แล้วอยู่ดีมันจึ้งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาดูศิลปินแล้วแบบตักเมนคนเนี้ย
ซีนที่น้องกินขนม
แอบกินขนมเอาหนังขนมในห้องเอาหนังสือมาค่ะแล้วก็งับ
พี่รู้ไหมว่าตอนสมัยเรียนหนูอะคือมันจะเป็นโต๊ะแบบเปิดปิดใช่ป่ะคะ
อืม
มีแมลงสาบขึ้น
อุ้ยมาไม่ได้
เพราะว่าเพราะว่าหนูเอาขนมเอาไว้เอาไว้ในห้องแบบแอบปูกินอะ
ใช่แล้วไม่ทิ้งกินแค่ขนมชั้น advance ฉันกินมะม่วงปอกมะม่วง
พี่โรงเรียนหนูเคยต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอยู่หลังห้อง
ตั้งหม้อชาบูอยู่หลังห้อง
ถ้าสำหรับหนูความแบบดูเป็นตัวหนูในอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นซีนสระน้ำ
เฮ้ยเขาเอาไปแล้ว
นั่ง เพราะว่าชอบซีนนั้นรู้สึกว่าแบบก็มันมีความนิ่งความ cool แบบความแบบว่าแต่ฉันก็แบบงอนเธอแต่แบบมีความแสดงด้วยสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ถ้าเป็นหนูนะเป็นซีนกินขนมในห้องเรียนแล้วกันเพราะว่าเวลาถ่ายทำหนูจะได้กินบ่อยๆหนูก็จะทำเป็นแบบกินไม่ให้ถูกใจพุ่มกลับไปเลย
อ๋อ
แล้วหนูก็จะแกล้งกินค่ะพี่ไม่ชอบเลยอุ้ยพี่หนูขอโทษค่ะกินต่อ
ข้อจะ
ผมชอบซีนที่อยู่ในในหอพักครับ <laughs> รู้สึกว่าแบบหอพักสวยดีแล้วก็ mood ตอนกลางคืนมันสวยมากเลยตอนแรกเห็น mood ตอนกลางวันที่เป็นตั้งแต่เริ่มเพลงอ่ะก็แบบสวยแล้วแต่พอเป็น mood ตอนกลางคืนผมรู้สึกว่าผมชอบ mood ตอนกลางคืนมากกว่าครับ
อยากให้ซีนที่พี่มายบอกอะแล้วพวกเราเป็นคนถือโทรศัพท์
อ๋อ
ให้เขาเต้นแล้วเราเป็น
ซีนน้ำอ่ะซีนที่
อ๋อ
ที่ลูกตานั่งอยู่น้ำ
อยากไปดำน้ำเหรอ
เอออยากอยากถ่ายในน้ำ
คือไม่ได้ทำงานอยากเล่นน้ำ
อยากเล่นน้ำอยากแบบเป็น feel แบบลงไปในน้ำแล้วเราก็ถ่ายในน้ำแล้วก็เต้นในน้ำ
จากที่ดูเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าจริงๆน่าจะเป็นซีนที่ดูวุ่นวายวุ่นวายหน่อยแบบในห้องเรียนหรือไม่ก็แบบซีนที่แบบเราเป็นเอ็กซ์ตร้าแบบวิ่งประกอบได้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า น่าจะมันดีพี่
กันแหละ
หนูอยากเข้าไปอยู่ในซีนที่น้องๆอยู่ในหอ แล้วก็แบบเล่นกันเป็นผีแบบทำอะไรต่างๆ มันดูแบบน่าเข้าไปเล่นด้วยน้องแบบเล่นสนุกมากเลยเราก็แบบอยากเข้าไปเล่นกับเขาด้วย
อยากเอาตัวเองไปเล่นในซีนของ Luktaan ที่อยู่ตรงสระน้ำเป็นซีนที่แบบรู้สึกว่าถ้าใครไปอยู่ตรงนั้นอะยังไงก็สวย นึกออกไหมมันดูเป็นซีนที่แบบแล้วด้วยเพลงมันส่ง
mood mood อะไรอย่างงี้ อันนี้เพลงเดียวกันปะคะ นอกจากซีนจริงๆ หนูก็อยากไปซีนสระว่ายน้ำเพราะมันดูสวยมันดู mood แต่ว่ามีอีกซีนนึงอะที่รู้สึกว่าอาจจะดูแบบทุกคนอาจจะเอ๊ะทำไมถึงพูดถึงซีนนี้มันจะเป็นซีนที่นีนแรปไม่มีอะไรเลยก็คือแค่นีนยืนอยู่กับสนามหญ้าแต่หนูแค่รู้สึกว่าหญ้ามันนุ่มดีค่ะหนูอยากไปวิ่งเล่นบนหญ้า
โดยรวมแล้วเนี่ยรู้สึกว่าน้องๆมีความน่ารักแบบน่ารักมากเลยนะคือรู้สึกว่าดูดูดูทั้งคลิปอะก็คือยิ้มตาม
ตาแป๋วมากเลย
เออเมื่อกี้ทุกคนยิ้ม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 ตาม
เออว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย
สดใสสู้
ใช่เหมือนพลังงานบวกเขาเยอะ
อย่างหนึ่งที่มันแอปไม่ได้คือความใสของดวงตานี่แหละ
เอ้ยถูกอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ก็รู้ดิคือไม่พยายามแล้วแต่ว่ามันยัง
ตาพี่มุมแข็งเลยตอนนี้
รู้สึกประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเกินคาดมากที่น้องๆทำได้ดีขนาดนี้เป็นเพลงเดบิวต์ที่สุดยอดมากค่ะ แล้วก็อยากเห็นน้องๆเติบโตไปอีกอยากรู้ว่าต่อจากนี้จะทำอะไรมั่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่า unique มากๆ แล้วก็ดูแล้วมันเพลินนะดูแล้วมันสนุกมากเลย แล้วก็เป็น character ที่ต่างกัน สามคน
รู้สึกว่าภูมิใจในเพื่อนๆเรามากเลย เพราะว่าแบบจากวันแรกที่เรามา train ด้วยกันจนได้เดบิวต์เป็นวง ILY แล้วหนูแบบดูแล้วก็ซึ้งอะทุกคนเก่งมากๆเลย แล้วก็ เอ็ม วี น่ารักมากจริง
สุดท้ายนี้นะคะ ฝากเพลงงอแงแล้วหนึ่ง
ของน้อง ILY กันเยอะนะคะ
ตอนนี้ก็ปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้ว
ดูได้ที่ช่อง
XOXO Entertainment
สามารถฟังได้แล้วที่ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
เย้
ไม่กลัวว่าฉันจะเหงาหรือไง
ไม่
งอแงแล้วนะ
แล้วนะเฮ้
ได้แค่นี้
บ๊ายบาย
ไปดูกันเยอะๆนะ